ประภาแก้วศรีบัวงามใช่ไหมครับ น้องเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลอาญาธนบุรีนะครับ เรารู้ไหมว่าเรามีหมายจับ อ่าโอเคนะ เอาน้องมีหมายจับนะ เป็นหมายจับของศาลอาญาธนบุรีที่ เจ็ดศูนย์สองทับสองห้าหกหก ลงวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นะครับ เป็นหมายของกองบังคับการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่หนึ่ง
ส่ง message เข้ามา จากนั้นก็นะครับลิงก์ก็นะครับ เป็นเพื่อนไปทางไลน์แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล แล้วก็แนบไฟล์ลิงก์บอกของการไฟฟ้าหรือการคืนเงิน ก็เหมือนแอปการไฟฟ้าเลยคืนเงิน แล้วก็หลอกให้โอนไปในสองครั้งรวมเป็นเงิน สองบัญชีเนี่ยสี่ล้านเศษประมาณสี่ล้าน
ตำรวจไซเบอร์จับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหลอกลวงคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า มูลค่าความเสียหาย สี่ล้านบาท ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต ตามที่มีประชาชนได้รับความเสียหายจากการถูกขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส หลอกจะทำการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไปให้ผู้เสียหายจนหลงเชื่อ จากนั้นจะให้ผู้เสียหายเพิ่มเพื่อนทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยปลอมโปรไฟล์เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ ทำการพูดคุยและส่ง ยู อาร์ แอล ให้ผู้เสียหายทำการติดตั้งในโทรศัพท์ เพื่อลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนบุคคลและรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้อง จากนั้นคนร้ายจะใช้โปรแกรมดังกล่าวเข้าควบคุมโทรศัพท์ และเข้าทำธุรกรรมทางการเงิน โดยโอนเงินในแอปพลิเคชันทางธนาคารของผู้เสียหายออกไปยังกลุ่มบัญชีธนาคารของคนร้าย หรือบัญชีม้าจำนวนสองบัญชีรวมเป็นเงิน สี่ล้านบาท ผู้เสียหายรู้ตัวว่าถูกหลอกจึงได้มาร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการสอท และพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึง ผู้บังคับการสอทหนึ่งสั่งการให้ทำการสืบสวนสอบสวน และติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี ซึ่งสามารถจับกุมนางสาวประภาแก้วได้ที่โรงพยาบาลอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ผู้ต้องหารับสารภาพว่าขายบัญชีธนาคารให้กับกลุ่มมิจฉาชีพ โดยได้รับค่าตอบแทนจำนวน สามร้อย บาท ข้อมูลจากการสืบสวนพบว่ากลุ่มคนร้ายมีการโอนเงินต่อกันเป็นทอดๆ และสุดท้ายพบว่ามีการกดเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม บริเวณพื้นที่ชายแดน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์อยู่ระหว่างขยายผลจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ประภาแก้วศรีบัวงามใช่ไหมครับ น้องเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลอาญาธนบุรีนะครับ เรารู้ไหมว่าเรามีหมายจับ อ่าโอเคนะ เอาน้องมีหมายจับนะ เป็นหมายจับของศาลอาญาธนบุรีที่ เจ็ดศูนย์สองทับสองห้าหกหก ลงวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นะครับ เป็นหมายของกองบังคับการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่หนึ่ง นะ ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองปีขึ้นไป ร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับ และร่วมกันทำให้เสียหายทำลายแก้ไขเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับข้อมูลคอมพิวเตอร์ แล้วก็ยินยอมให้ผู้อื่นใช้ บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของตนนะครับ เพื่อเอาไป ก่อเหตุกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ อันนี้เป็นหมายจับเรานะ ชื่อเรานะประภาแก้วศรีวงามยืนยัน
เคยถูกจับตามหมายจับกลุ่มนี้มาก่อนไหมยังไม่เคยนะ
ไม่เคยนะ
โอเคเรารับรองว่าเป็นเรานะ
อันนี้ รับรองว่าเป็นเรานะครับ ยืนยันนะ
ก็คือสุดท้ายสี่ล้านเศษของกองสีที่จับมาเนี่ยนะครับก็เกิดมันเข้าใน เอส เอ็ม เอส ในโทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส อ่าส่ง message เข้ามาจากนั้นก็นะครับอ่าลิงก์ก็นะครับ เป็นเพื่อนไปทางไลน์แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล แล้วก็แนบไฟล์ลิงก์บอกของการไฟฟ้าในการคืนเงินก็เหมือนแอปการไฟฟ้าเลยคืนเงินแล้วก็หลอกให้โอนไปในสองครั้งรวมเป็นเงิน สองบัญชีเนี่ยสี่ล้านเศษประมาณสี่ล้าน
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต